สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกับ วิชาพระพุทธศาสนาค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะนำเสนอวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนมานั่งตรงที่หน้าจอทีวีหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วนักเรียน มาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกับคุณครูนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนประนมมือค่ะ แล้วก็กล่าวพร้อมๆกับคุณครูนะคะ 1 2 3 อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนกลับมานั่งในท่าที่นักเรียนคิดว่าจะเรียนทำการเรียนการสอนกับคุณครูแล้ว สบายที่สุดนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนรู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ทางโรงเรียนของเราจัดวันใดบ้างคะ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ ใช่ค่ะ ก็คือวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ค่ะใช่ค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นักเรียนก็คุ้นเคยกันอยู่เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นทุกปีนะคะ กิจกรรมวันสำคัญเนี่ยนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อ ย้อนถึงหรือนึกถึงเหตุการณ์วันสำคัญต่างๆนะคะนักเรียนอย่างเช่นวันนี้คุณครูจะนำมาเสนอก็คือวันวิสาขบูชาค่ะ วันวิสาขบูชา เป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้วันวิสาขบูชา ในวันเพ็ญเดือน 6 วันวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเดือนวิสาขะ ถ้าปีใดมีอธิกมาสคือมีเดือน 8 2 หน ก็เลื่อนไปเป็นเดือน 7ความสำคัญนะคะนักเรียน ความสำคัญของวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติ คือ เกิด ได้ตรัสรู้ คือสำเร็จ ได้ปรินิพพาน คือดับ เกิดขึ้นตรงกันใน3คราวนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่พระพุทธเจ้าประสูติค่ะนักเรียน พระพุทธเจ้าชื่อว่าอะไรคะ จำได้ไหมคะ ตอนคุณครูสอนพุทธประวัติ ตอนหนูขึ้นป.1 มีนะคะ ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้าชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่ไหน ที่พระราชวังอุทยานลุมพินีวันค่ะ เมื่อวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ ก่อนพุทธศักราช 80 ปีนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเอง เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อตอนอายุเท่าไหร่คะ เมื่อตอนพระชนมายุ 35 พรรษา ที่ใต้ต้นอะไรคะ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ ในตอนเช้ามืดของวันพุธขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา ภาพต่อไปค่ะ พระพุทธเจ้า เป็นยังไงคะ ปรินิพพานค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และได้ประกาศศาสนา พระพุทธในหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ 80 พรรษา ก็ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสงนะคะ นักเรียน คนเรานะคะ ชีวิตของคนเรามีทั้งเป็นยังไงคะ เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตายค่ะ เรื่องราวของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นค่ะ นักเรียนคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เราสามารถที่จะเข้าร่วมทำกิจกรรมอะไรได้บ้างคะ อย่างที่นักเรียน เคยปฏิบัติกันในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คุณครูก็ได้จัด กิจกรรมทุกๆวันสำคัญเลย อย่างเช่นทำอะไรได้บ้างคะ ใช่ค่ะ นั่งสมาธิสวดมนต์ กิจกรรมสวดมนต์นอกจากเป็นกิจกรรมที่เราสวดมนต์ทุกวันอังคารแล้ว วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เราก็ สามารถสวดมนต์ได้ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์อยู่ที่โรงเรียนหรือเราจะไปสวดมนต์ที่วัดก็ได้นะคะนักเรียนมันไม่ได้ผิดอะไรเลย ต่อไป กิจกรรมที่เราทำได้อีกก็คือทำอะไรได้อีกคะ ที่โรงเรียนจัด ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่งสมาธิค่ะ นั่งสมาธิทำจิตใจให้มันสงบ ก่อนที่เราจะไปเรียนหนังสือจะทำให้เราได้มีสมาธิในการตั้งใจเรียน ได้ฟังคุณครูสอน ได้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ น้องๆหนูๆแล้วทำอะไรได้อีกคะ นอกจากนั่งสมาธิสวดมนต์แล้ว ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ กิจกรรมก็คือเราสามารถทำบุญ ตักบาตรตอนเช้านะคะได้ เราสามารถตักบาตรตอนเช้าอาจจะนิมนต์พระสงฆ์ มารับ บิณฑบาตที่โรงเรียน หรือเราอาจจะตักบาตรหน้าโรงเรียน หรือว่าตักบาตรที่บ้านที่วัดก็ได้นะคะ ทำอะไรได้อีกคะนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะ วันสำคัญต่างๆ คุณครูที่คุณครูพานักเรียนไปวัดทุกครั้งเลย หลังจากที่เราตักบาตรกันเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ วันวิสาขบูชา เราก็ไปเวียนเทียนกันที่วัดค่ะ เวลานักเรียนไปเวียนเทียนที่วัดเนี่ยนะคะ นักเรียนจะเวียนกันกี่ครั้งคะ รอบโบสถ์กี่ครั้งคะ3 รอบเองนะคะนักเรียน ต่อไป พอเราเวียนเทียนเสร็จแล้ว เราก็สามารถทำกิจกรรมอะไรได้อีกคะนักเรียน เข้าวัดฟังธรรมค่ะ ทำอะไรได้อีกคะน้องๆหนูๆ เข้าวัดฟังธรรมเสร็จแล้ว เราก็ทำบุญอีก ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ และทำอะไรได้อีกคะ ปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็พานักเรียนไป ทำจิตอาสาค่ะ จิตอาสาเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งที่โรงเรียน ที่บ้าน สถานที่ราชการ ชุมชน ที่วัด อาจจะเป็นการช่วยเก็บขยะ กวาดใบไม้ นะคะ ขัดห้องน้ำให้วัด หรือไปกวาดถนน กวาดสถานที่ราชการ ลานวัด ทำได้หมดเลยค่ะ แต่ว่า เวลาน้องๆหนูๆ จะไปร่วมกิจกรรมที่วัด หรือเราไปที่วัดกัน ข้อที่ควรปฏิบัติในการเข้าวัดก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดเลย เราต้องสำรวม กาย วาจา และก็ใจ ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ตะโกน ไม่วิ่งเล่น และข้อปฏิบัติก็คือ ต้องแต่งกายเป็นยังไงคะ ให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ ส่วนมากเวลาคุณครูพานักเรียนไปเข้าวัด เราก็แต่งชุดนักเรียนในชุดที่สุภาพเรียบร้อยอยู่แล้ว แต่คุณครูขอฝากน้องๆหนูๆทุกคนเลย เวลาน้องๆหนูๆไปร่วมกิจกรรมที่วัดจัดไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญวันใดก็ตาม ขอให้นักเรียนแต่งกายในชุดที่สุภาพเรียบร้อย นั่นหมายถึงการสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด ใส่กางเกงหรือกระโปรงที่เป็นขายาวนะคะ ต่อไป วันสำคัญข้อควรปฏิบัติในการไปวัดทำอะไรได้อีก ต้องถอดรองเท้าค่ะ เวลาเราเข้าไปในโบสถ์ไปนั่งฟังธรรมะ เราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะนักเรียน ไม่ใช่ว่าเข้าไปในโบสถ์แล้ว นักเรียนใส่รองเท้าไปด้วย ให้นักเรียนถอดรองเท้าไว้บริเวณที่ลานของวัดหรือบริเวณของโบสถ์ทางขึ้นของวัดก็ได้ค่ะนักเรียน ทำอะไรได้อีกคะ ข้อที่ควรปฏิบัติในการเข้าวัด ไม่ขีดเขียนตามกำแพงของวัดค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เราไม่ไปขีดเขียน ไม่ไปเอาสี ไม่ไปเอาดินสอน้ำหมึกปากกาไปวาดรูป หรือไปขีดเขียนคำที่ไม่สุภาพที่ฝาผนัง หรือตามเสาวัด ตามกำแพงวัดนะคะ ข้อควรปฏิบัติก็ต่อไป ทำอะไรอีกคะ นี่ค่ะ เราไม่ทิ้งขยะบริเวณวัดนะคะ เวลาเรา ดื่มน้ำ นะคะ หรือเราเอาของเข้าไปในวัด เราถือไปแล้วเราก็เอาไปทิ้งตามลานวัดต่างๆ นะคะ ไม่ดีนะคะ น้องๆหนูๆ ต้องเอาไปทิ้งที่ถังขยะค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆของวันวิสาขบูชาค่ะ สำหรับคลิปหน้า คุณครูจะนำเสนอเรื่องอะไร ขอให้นักเรียนคอยติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ